รถกระเช้าบูมลิฟต์ระบบไฟฟ้ารุ่นที่สูงที่สุดทำงานได้ในระยะ ยี่สิบ เมตร เป็นพลังงานไฟฟ้าเพียวๆ เป็นยังไง เดี๋ยววันนี้พาไปดูครับ สวัสดีครับ ผมณรถกระเช้าคนไทยครับสำหรับพี่ๆน้องๆท่านใดที่เพิ่งเปิดมาดูช่องนี้นะครับ ช่องนี้เป็นช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับรถกระเช้าและเครื่องจักรที่ทำงานบนที่สูงครับผม อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สิบเก้า ครับ ถือว่าเลขสวยเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำให้รู้จักกับ JLG E หกร้อย JP เจ้าบูมลิฟต์ตัวนี้ครับเป็นคู่แฝดกับรุ่น เอ็ม หกร้อย JP ครับ ที่ผมเคยรีวิวไว้เป็น อี พี แรกเลยครับ คือหน้าตาของมันเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลย แต่ เอ็ม หกร้อย เนี่ยครับเป็นรุ่นพลังงานไฮบริด โดยจะมีเครื่องยนต์ติดมาด้วยครับ แต่ E หกร้อย เนี่ยครับเป็นไฟฟ้าอย่างเดียว เพียวๆเลย ทั้งสองรุ่นเนี่ยครับทาง JLG ครับได้ออกแบบใหม่ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ถือว่าเป็นบูมลิฟต์ลูกครึ่งครับ ลูกครึ่งยังไง ก็คือเป็นทั้งบูมตรงและบูมศอกในตัวเดียวกันครับ เรียกได้ว่าเป็นรถกระเช้าอเนกประสงค์เลยก็ได้นะครับ โดยการทำงานหลักๆนะครับเป็นรถกระเช้าบูมตรงครับตรงบูมท่อนบน แล้วก็ใช้ดีไซน์ที่มีแขนบูมอีกประมาณครึ่งท่อนครับเป็นท่อนล่าง ในลักษณะของบูมศอกจะอยู่ท่อนล่างนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อให้สะดวกในการเข้าไปทำงาน indoor ครับ หรือว่าที่แคบ หรือที่ที่เป็นข้อจำกัดของรถกระเช้าบูมตรงธรรมดาที่ไม่สามารถเข้าได้ครับ เจ้า E หกร้อย JP ตัวนี้ครับ สามารถพาเราขึ้นไปทำงานในระดับความสูงได้ถึง ยี่สิบจุดสามเก้า เมตรครับ โดยที่รหัส E ที่เราเห็นเนี่ยนะครับ ตัวแรกเนี่ยฮะที่รวมอยู่ในชื่อรุ่นเนี่ยเป็นตัวบอกว่าเครื่องจักรตัวนี้ทำงานด้วยพลังงานไฟฟ้าครับ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เสียงเบาครับ มลพิษเป็นศูนย์เลยนะครับ ข้อดีของ E หกร้อย JP เรื่องมลพิษเนี่ยครับที่มันไม่ปล่อยออกมาเลยเนี่ยทำให้สามารถใช้ทำงานในโรงงานแบบปิดได้ครับ หรือที่ที่อากาศไม่สามารถถ่ายเทได้สะดวกนะครับ เช่นพวกห้องเย็นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คือถ้าเทียบกับแบบที่เป็นเครื่องยนต์เนี่ยครับ ถ้าเป็นโรงงานที่เกี่ยวข้องกับอาหาร แบบเครื่องยนต์ก็ไม่เหมาะสมครับ โดยเจ้า E หกร้อย JP เนี่ยใช้พลังงานจากแบตเตอรี่จำนวน แปด ลูกครับ ใช้งานต่อเนื่องได้ หกถึงแปด ชั่วโมงต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง คือถ้าเช่าเราแล้วเนี่ยครับเรื่องแบตเตอรี่เนี่ยเราดูดูแลให้หมดเลย กรณีที่ใช้งานเป็นรายเดือนนะครับ เราจะมีบริการตรวจเช็คเครื่องจักรประจำทุกๆ หนึ่ง หรือครึ่งเดือนให้ฟรีครับ Delivery ถึงที่เลยนะครับ ตัวเลขการรับน้ำหนักบ้างครับ การรับน้ำหนักบนกระเช้าเนี่ยครับสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลกรัมครับ ในทุกๆ องศาการทำงานครับ คือจะยืดบูม หดบูม หมุนบูม ในท่าไหนก็ตามฟังก์ชันนี้ถูกทดสอบมาจากอเมริกาเรียบร้อยครับ สวิงรอบทิศทางได้ สี่ร้อย องศาแบบไม่ต่อเนื่องครับ คือพูดง่ายๆ หมุนได้เกิน หนึ่ง รอบที่เป็น สามร้อยหกสิบ องศานะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นคุณสมบัติที่เป็นที่สุดของบูมลิฟต์ไฟฟ้าครับ ความเร็วสูงสุดในการขับเคลื่อนครับ รุ่นนี้จะอยู่ที่ สี่จุดแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ โดยที่ E หกร้อย JP เนี่ยจะมีทั้งระบบขับเคลื่อน สอง ล้อ และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ จะสามารถขึ้นทางชันได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ในระบบขับ สอง ครับ และทางชัน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าเป็นรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อครับ ยังไงก็อย่าขับเร็วเกินนะครับ ไม่ประมาทในการทำงานจะดีที่สุดครับ E หกร้อย JP ตัวนี้มีหน้ากว้างอยู่ที่ สองเมตรสี่สิบสอง เซนครับ โดยที่ยางนะครับเป็นยาง สอง ชั้นนะครับ สังเกตที่ยางนะครับ ชั้นนอกเนี่ยครับจะเป็นยางขาวแบบ non marking ครับผม ออกแบบมาเนี่ยใช้กับพื้นในโรงงานที่ต้องสะอาดไม่มีรอย แต่ลักษณะของดอกยางนะครับถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้ทั้งภายในและภายนอกครับ ภายในก็เป็นแบบพื้นเรียบ ตัวนี้ก็ใช้ได้เลยครับ ส่วนงานภายนอกที่เป็นพื้นขรุขระก็ทำงานได้แบบสบายๆเบิร์ดๆครับผมมาดูที่น้ำหนักกันบ้างครับ E หกร้อย JP ตัวนี้มีน้ำหนักรวมทั้งคันอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง ตันครับถ้าถามความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับคือถ้าเทียบระหว่างความสูงในการทำงานที่ทำได้ถึงประมาณ 20 เมตรเนี่ยครับตัวนี้ถือว่าเบากว่าเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เลยครับบางรุ่นที่ผมเคยรีวิวไปแล้วเนี่ยบางทีหนักเกือบเกือบแปดตันแต่ว่าความสูงที่ทำได้เนี่ยอาจจะอยู่แค่ประมาณ สิบห้า เมตรเองครับแต่ยังไงก็ต้องห้ามประมาทนะครับเวลาขับหรือเวลาจอดเนี่ยต้องระมัดระวังฝาท่อระบายน้ำและเช็คน้ำหนักโหลดพื้นที่รับได้ด้วยนะครับสรุปครับ JLG E หกร้อย JP ที่รูปทรงดูอวกาศอวกาศแบบนี้ครับเป็นรุ่นที่บอกเลยครับยอดการเช่าไปใช้งานนะครับมากที่สุดครับเพราะว่าเหมาะสำหรับงานในระดับ สิบแปดถึงยี่สิบ เมตรทั้งในอาคารและนอกอาคารครับมันเป็นระบบไฟฟ้าไม่ปล่อยมลพิษเนี่ยครับไม่มีควันในอาคารปิดหรือว่าโรงงานที่เกี่ยวข้องกับอาหารอันนี้เหมาะมากแต่ถ้าลักษณะงานภายนอกอาคารเนี่ยครับการทำงานที่เป็นฟังก์ชันของบูมตรงเนี่ยถ้าเทียบกับรุ่นน้ำมันเนี่ยตัวนี้จะประหยัดกว่ามากๆครับเพราะว่าพลังงานไฟฟ้าเนี่ยครับเสียบปลั๊กชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ยใช้ได้ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงครับต้นทุนจริงๆชาร์จเต็มนะครับค่าไฟก็บอกเลยครับน่าจะไม่ถึงสิบบาทครับรถมีประกันภัยทุกคันนะครับมีพรบครับถ้าเช่ากับเราแล้วทั้งสองเรื่องนี้เราดูแลให้จบที่เราเลยครับพี่ๆน้องๆช่างก็ใช้งานอย่างเดียวครับฝากด้วยครับความตั้งใจของเราเราต้องการลดอุบัติเหตุในการทำงานบนที่สูงทั้งหมดครับในประเทศครับความปลอดภัยในการทำงานสำคัญที่สุดถ้าคิดจะฝากชีวิตไว้กับรถบูมลิฟต์ต้องดูช่องรถกระเช้าคนไทยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับถ้าท่านใดยังไม่ได้กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องรถกระเช้าคนไทยไว้เนี่ยฝากกดติดตามด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับส่วนจะเป็นเครื่องจักรตัวไหนเดี๋ยวเรามาตามมาดูกันครับคลิปนี้สวัสดีครับ